สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมไปเจอรถมาคันหนึ่งนะครับ น่าใช้แล้วก็คิดว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แคมรี่นะครับ ปี 2002 นะครับ ตัวท็อป 2.4 นะครับ สภาพสวยๆเลยครับ พร้อมใช้งาน เบาะหนัง จอไมล์3สี ม่านหลังไฟฟ้า เบาะปรับคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ติดตั้ง LPG หัวฉีดมาอย่างดีนะครับ จอก็เป็นแบบ LED แล้วนะครับ ใช้งานได้สวยงาม เรื่องของความประหยัดก็คุ้มค่านะครับ ติดฟิล์มมาใหม่ลามิน่านะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เข้าศูนย์ตลอดน้ำมันเปลี่ยนถ่ายอย่างถูกต้องครับ ครบตามเวลาที่กำหนดนะครับ ภาษีพรบพร้อมนะครับ ไม่มีสภาพชนหนัก มีเก็บสีมารอบคันแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับออกมาใหม่ๆนี่ถือว่าแพงมากนะครับ เป็นล้านเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจหารถใช้งานที่คุ้มค่า ดูแลง่ายสภาพดีๆนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ อึดทนถึกสมคำล่ำลือนะครับ ขับไกลๆ นิ่งๆ เรียบหรูสบายๆนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคา 140,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจนะครับ 140,000 บาท สภาพเนียนๆ หาไม่ได้ง่ายๆนะครับ รุ่นนี้ใช้คุ้มแน่นอนครับ ยางใหม่เอี่ยม แม็กเงาแวบ